วันนี้ครับผมใช้เงินตัวเอง100,000 บาทครับทุกคนโอ้โหมันเยอะมากนะทุกคนดูดิ100,000 บาทคือแบบเท่าไหร่
42,000 บาทค่ะ
42,000 บาท 8 9 3 4เอาเลยครับอย่าคิดเยอะถือแค่นี้นะครับ คือคุณจะมาใช้เงิน100,000 บาททั้งหมดภายใน1 ชั่วโมงไม่ได้นะ ชั่วโมงของทุกคนเราใช้เงินไปเยอะมากไม่ถึง1 ชั่วโมงด้วย Clean and Clear เขาแจกตัวนี้นะครับ50 รางวัลครับทุกคนคุณต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมมีข่าวดีจริงๆ สวัสดีครับ Superthankky Channel แล้วนี่นะผมก็ครบ200,000 subscribe แล้วครับ จะบอกว่าแบบกากเลือดประมาณนึงนะทุกคนนะที่แบบว่ากว่าจะครบ200,000 sub กว่าจะแบบทำทุกอย่างมานะครับผมซึ่งวันนี้คิดไว้แล้วว่าแตงจะให้รางวัลตัวเองครับทุกคน1 ล้านบาท
เฮ้
วันนี้ครับผมให้เงินตัวเอง100,000 บาทครับทุกคนโอ้โหมันเยอะมากนะทุกคนดูดิ100,000 บาทคือแบบเพื่อนไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้คิดว่าจะให้รางวัลตัวเองนานๆทีต้องบอกว่าแตงเป็นคนที่แบบขี้งกมากทุกคนแทบจะไม่ซื้ออะไรเลยหรือวันๆเนี่ยแทบจะแบบไม่ได้ใช้เงินอ่ะวันนี้ก็จะโอเคให้รางวัลตัวเองเนี่ยเว้ย200,000 sub แตงไม่ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมจะใช้เงินเนี่ยทุกคน100,000 บาทนะครับไม่รู้จะได้
เค
ทุกคนจะอยู่ไหมทุกคนโหลนี่เป็นการอวยพรอวยชัยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว ทุกคนอย่าดราม่านะว่าแหมพี่แตงมึงไม่ให้แม่บ้างล่ะไม่คนนู้นบ้างล่ะคนนี้บ้างล่ะอย่างเงี้ยไม่เอาบริจาคอะไรเงี้ยแตงจะบอกว่าแตงบริจาคเงินอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแตงก็คือมีการดูแลท่านอย่างดีฟูมฟักอย่างดีเหมือนไข่ในหินนะครับทุกคนเงินก้อนเนี้ยทั้งหมดเนี้ยนะครับผมมันเป็นเงินที่หนึ่งเลยเกิดจากการตั้งใจทำ YouTube ของแตงนะครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปอะไรก็แล้วแต่นะครับเงินนี้ถือว่าเป็นเงินที่แบบจากทุกคนจริงๆที่ทุกคนให้แตงมานะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ต้องพูดอีกนิดนึงว่าขอบคุณนะครับผมอีเจ้าสิวด้วยที่มันขึ้นบนหน้าแตงจะบอกว่าสิวพวกเนี้ยมันเกลียดก็จริงว่าโอ้โหแม่งเป็นสิวแบบกูไม่ชอบเป็นสิวเข้าใจป่ะแต่ว่าก็สิวเนี่ยทุกคนที่ทำให้รู้จักทุกคนนะครับแล้วก็ทำให้แตงทำคลิปพวกนี้ขึ้นมานะครับผม โอเคพอไหมทุกคน100,000 บาทครับน้องๆตรงนี้ใช้ให้หมดแน่เลยไหมล่ะยังไงซึ่งวันนี้มากับเพื่อนนะครับผมซึ่งเงินก็เลยที่จะต้องเสียเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลนะครับผมมาถึงก็เสียเลยอยู่กับเพื่อนครับทุกคน ซึ่งวันนี้ต้องเสียเงินก้อนแรกคือนี่
ใช่ค่ะ
มาจากไหนครับ
เชียงใหม่ค่ะ
จะบอกว่าตั้งอยากได้กล้องตัวนี้คนมันคือกล้องนะครับซึ่งได้อยากได้ตัวนี้มานานแบบนานมากเท่าไหร่
42,000 บาทค่ะ
42,000 บาทโอเคแตงอะไรที่มันแบบซื้อมาปุ๊บแล้วมันแบบเงินมันหมดเร็วเขาเรียกว่าอะไรค่าหมดเร็วอ่ะไม่ต้องไปซื้อเยอะถ้าเกิดอะไรที่มันแบบลงทุนไปแล้วมันได้เงินต่อได้เงินเพิ่มเนี่ยเหมือนเอาเงินไปฝากไว้กองไว้ก่อนแล้วเราจะค่อยๆเอาเงินคืนมาตบมือครับตอนนี้ โอเค42,000 บาทนะโอ้ยปึกบางเลยอะงงปะ42,000 บาทนะครับขอบคุณมากนะครับมา
ค่ะ แล้วมึงมีเลนแล้วเหรอ
ใช่แคนนอนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เคจ้า
จริงปะเนี่ยใช่แคนนอนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเคกูว่าแล้วว่าเงินเนี่ยจะไปที่ไหนหมด โอเคครับทุกคนใช้เงินกันเถอะเราก็รวยครับน้องๆ คนเหมือนไส้เกิดถึงนี่ ทุกคนครับตอนนี้นะครับถึงที่โรบินสันเรียบร้อยแล้วนะครับจะบอกว่าอากาศร้อนมากทุกคนดูดิ แล้วคือใส่แมสอบๆอ่ะกูจะตายเดี๋ยวกูว่าสิวขึ้นละจบ เข้าไปในห้างแล้วนะครับผมซึ่งอยากได้ไปหมดเลยทุกคนอาดิดาสก็อยากได้ไนกี้ก็อยากได้ทุกอย่างคืออยากได้ไปหมดแต่สิ่งที่ต้องซื้อก่อนเลยคือผมบอกว่าซื้อเลนส์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าจะได้กะได้ถูกว่ามันเหลือเงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ก็ไม่โฟกัสเนี่ยกูต้องซื้อมึงใหม่จริงๆอะ
ไปค่ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ
ชอบครับ ดี นี่นะครับคือไมค์ที่อยากได้ทุกคน ไมค์ประมาณ 1,600ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาไมค์อันหนึ่งก่อนเลยครับไมค์หนึ่งอัน
ในหนึ่งอันลุก
ตอนนี้เสียตังค์แล้วนะครับทุกคน 10,600 บาทแบบปังๆกว่าเลยหนึ่งอย่าง คือตอนนี้ทุกคนตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอา88หรือว่า12 60คืองงมากงงกับชีวิตมากตอนนี้ว่ากูต้องเอาทำอะไรต่อไป เฮ้ยมี GoPro ด้วย
ไหมล่ะ แต่ตอนนี้เหลือ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดสรุปได้จะบอกอีกทีนะครับว่าซื้อกล้องตัวไหนบ้างเจ็บมากเลยทุกคน
A few moments later.
ตัดสินใจแล้ว
แรง
ซื้อ GoPro ซื้อ GoPro พูดเล่น ผมจะเอา12 60จบเอาเลยครับอย่าคิดเยอะ
เก็บเลยค่ะพี่เก็บเลยค่ะ
คือคุณจะมาใช้เงิน100,000 บาททั้งหมดภายใน1 ชั่วโมงไม่ได้นะขอลองเปิดไฟใส่ได้ไหมครับ
ได้ถ้าเงินสด
เฮ้ยหน้าก็ดูมีออร่าขึ้นแล้วป่ะเฮ้ยโอเคตาบอดแล้ว
แบตมันอยู่ได้นานไหมคะ แบตเหรอคะ
14 ปีค่ะวันครั้งหนึ่ง 1 2 3 4 8 9 30คือ1 ชั่วโมงก็คือเหลือแค่นี้นะครับมามันไม่กลัวอยู่แล้วอันนี้เหลือ28,000ครับทุกคนซื้ออะไรดีอะ ถ้าเกิดพี่เหลือเงินอยู่ประมาณ20,000พี่จะซื้ออะไรครับ28,000นะพี่จะซื้ออะไรพี่ไม่ใช่ในร้านกล้องนี้แล้ว <laughs> อ๋ออย่างอื่น
ลูกค้าอยากได้อะไรอะคะ
อ๋อโอเค <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือเราควรเอาเงินไปบริ
ใช่ แล้วติดตามกันคลิปต่อไปค่ะ
จบที่ครับเล่น นี่ก็เสียเรียบร้อยนะครับผมกับหนี้จำนวนเงินประมาณหนึ่งเลยนะครับทุกคนซึ่งเราก็จะซื้ออะไรต่อเหลือ28,000ตอนแรกตั้งคิดกับผมเลยว่าอยากเก็บเงินไว้ทำบุญเว้ยซึ่งแบบว่าจะได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมอะไรบ้างเพราะตอนนี้โควิดกำลังมาใช่ปะก็คิดว่าถ้าเกิดเราซื้อแบบของบริจาคอะไรเงี้ยน่าจะดีมองว่าไง
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้จริงเราอาจจะแบ่งเงินไว้จำนวนหนึ่งนะครับผมเอาไว้ทำบุญแต่ทุกคนคือตอนนี้อยากได้ Apple Watch มากแต่ว่าจะเอาดีไหมวะเพื่อนบอกว่ามันแบบ
ไม่คุ้มค่ะ
ไม่คุ้มแต่ว่าอยากได้อะเอาไงดีอะ
มันไม่มีประโยชน์จ้าทุกคนดูได้ไม่มีประโยชน์จ้ะ
ขนาด
ของมันต้องมีมันไม่มีประโยชน์แต่ของมันต้องมีนะคะทุกคน
เออจริงเอายังไงซื้อไหมว่ามันซื้อไหม โอเคซื้อ
ซื้อ เอ้า
เพราะว่าจะเอาสีนี้เลยนี่สีนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับทุกคน 14,400 กูไม่ได้ใช้งานอะไรแน่ๆกูซื้อไปอ่ะแต่คอนเทนต์เราต้องทำให้มันจริงอย่ามาโกหกคนดูให้มันเยอะ
แต่ของต้องมี
เสียเงินอีกแล้ว ครบไหมครับพี่
4,100โอเครับมาพอดีนะคะ
โอเค ครับ
Apple Watch Series 6
ครับ
44 มิลสีน้ำเงินโอเคครับ
ครับผม มันใช้ดีไหมครับพี่
ใช้ดีครับตัวนี้ วัดชีพจรวัดตัว
โควิดได้ไหมครับพี่โควิด
โควิดเดี๋ยวต้องรอประเทศ โอเคเดี๋ยวเช็คเครื่องกันนะ
ครับ ถ้าไม่กี่นิ้วตัวเองนี่คือฮาเลยนะ
อะไรนะ
ถ้าโดนนิ้วตัวเองคือฮาเลยนะแต่แก
อาเลย
ฮาเลย เฮ้ยให้ตื่นเต้นให้ตื่นเต้น
มันโอเคขั้นตอนแรกเช็คตัวเครื่องก่อนนะสภาพภายนอกนะดูด้านหน้าด้านหลัง
เช็คอะไรบ้างวะเนี่ยก็คือไม่รู้เรื่องเลยโอเคครับพี่
เช็ครอย โอเคเปิดเครื่องเลยนะ
ครับถ้าเปิดเครื่องแล้วคือเปลี่ยนไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้แล้ว
หุยแรงมากใส่สวยมาก
เตอร์วัดหน่อยดิดึงออกมานี่
เฮ้ย สุดปัง แล้วบอกอันนี้กับมึงอะไรสวยกว่า
กูแน่นอนกูแน่นอน
คิดมีระยะคิดทำไมถามหน่อย คุณพี่เขาใส่นาฬิกาให้ด้วย ผมใส่ผมดูหล่อขึ้นไหมครับ
อันนี้แน่นไปไหม
พี่ก็เปลี่ยนเรื่องเหรอ
ไม่แน่เฮ้ย คันหัววะ
เฮ้ยทำไมหล่อจังวะ
เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะครับพี่ โอ้โหยังหล่อดูดีทุกคนเป็นไอรอนแมนนะครับเท่ๆขอบคุณครับ
แล้วมันแบบ มันทนแต่
กำลังคุยผลว่าเราจะไปซื้อเครื่องสำอางหรือว่าพวกว่า cleansing ครีมบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ยบ้างดีไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็คือตัวอะไรนะ
Clean and Clear เป็นสีส้มๆเขียวๆอ่ะ
เป็นแบบคลีนเคลียร์เจลแบบว่าเจลล้างหน้าแล้วก็ซื้อเลยเดี๋ยวต้องรีบกลับนิดนึงทุกคน
98 วัน
ตอนนี้นะครับผมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับจะบอกว่า1ชั่วโมงทุกคนเราใช้เงินไปเยอะมากไม่ถึง1ชั่วโมงด้วยร้านแรกร้านกล้องนี่คือเราเสียไปเยอะมากจริงครับทุกคนจะบอกว่าจะมารวบรวมให้ฟังว่าเสียอะไรไปบ้างนะครับ1เลยกล้อง 42,000 เลนส์ 19,000 แล้วก็ไมค์ 10,600 ค่า Apple Watch 14,500 เอ้ย900 ค่าฟิล์มติดฟิล์ม250 CleanandClear ที่ถูกสุดเลย98 บาทครับกูเสียเงินไป 86,848 บาทนะครับผมนี่ไม่ถึง2ชั่วโมงนะครับทุกคนแค่1ชั่วโมงนิดๆนะครับก็คือเสียไป 86,000 นะครับแบบปังไปเลยนี่ไอรอนแมนเรียบร้อยนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเงินที่เหลือเนี่ยอย่างที่บอกคือจะเก็บไว้ทำบุญนะครับผมเดี๋ยวอีกคลิปนึงจะแยกเป็นคลิปที่เอาไปทำบุญบริจาคพวกแมสอะไรเงี้ยต้องอยากทำนะครับคนเดี๋ยวเราไปรอดูคลิปนะครับแล้วก็กลับบ้านไปจะลองใช้เจลหน้าให้ดูด้วยว่าไอ้เจลหน้าตรงนี้ของเขาว่าเป็นยังไงดีที่เขาพูดหรือเปล่าคือฝนบอกว่าแค่1วันอะคือจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยใช่ปะ
ใช่
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
2 hours later.
ถึงบ้านแล้วครับทุกคนจะบอกวันนี้เสียเงินเยอะมากจะให้นิดนึงก่อนว่าตะกี้แอบถอดแมสแล้วแหละแต่คือเพื่อจะขอบคุณสิวไว้เมื่อเช้าสิวก็จัดให้เราอย่างสะสมใจเดียวทีเดียวครับทุกคนก็คือนี่ มาจากไหนคือใส่แมสแป๊บเดียวเป็นจริงๆคนที่เป็นแพ้ง่ายนะบอกเลยนะอย่ามาพูดพี่แจ๊คเวอร์คนเป็นสิวจะรู้ใส่แมสปุ๊บ5 4 3 2ปุ๊บสิวพุดนะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยบอกว่าตัวเนี้ยมันดีก็จะลองดูว่า Clean and Clear Acne น่ากระเด็น Clean and Clear Acne Clearing Cleanser นะครับตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองใช้กันดูนะครับมันมีขายที่ 7-11 ด้วยนะครับทุกคนถือว่าถูกที่สุดในวันนี้ที่เราเคยใช้นะครับก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวไปล้างหน้ากันตอนเย็นนะครับ ทุกคนเกือบแล้วชิ้นนี้ยังอยู่โอเค และตอนนี้นะครับผมแต่ก็ล้างหน้าเรียบร้อยนะครับผมเพราะตอนแรกไม่ไหวจริงว่าจะไม่ล้างแบบว่าช่างมันเถอะแต่ต้องล้างจริงเพราะมันร้อนแล้วมันแบบมันอบเหมือนมันสังขยาอบอยู่ข้างในแล้วก็เสื้อเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเสื้อตัวเดิมมันฮิปโก้ฮิปเก๋ฮิปปี้ฮิปโป้แล้วก็ฝรั่งเจตงสเตย์แบบฮันสเตย์เกินไปไม่ใช่ภาษาเกาหลี Hello hi what's up bro what's up bro เกินไปนะครับทุกคนทำให้อากาศมันร้อนจนต้องเปลี่ยนเสื้อให้เป็นเสื้อตัวนี้เว้ยเพราะไม่งั้นตัวเดิมไม่ไหวจริงและพอล้างหน้ามาช็อกครับช็อกทุกคนดูนี่จะว่าเห็นชัดมากนะครับเนี่ยมันขึ้นทั้งหมดเลยเว้ยทุกคน เนี่ย แตงอะเป็นบ่อยมากและเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นก็คือพอใส่แมสปุ๊บมันจะมีพวกผดแดงจ้ำแดงหน้าผื่นหน้าโอ้ขึ้นมาเต็มแบบบริเวณตรงเนี้ยเป็นเหมือนกันไหมชื่อว่าเป็นจับมือนี่จับมือจับมือโอเคนี่จับหัวหรือจับมือขอโทษ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกคนสภาพอากาศของเราตอนเนี้ยทั้งฝุ่นPM 2.5 ดินน้ำอากาศลมไฟควันทอเคลื่องมาฟ้าผ่าเปี้ยงลมพัดตึ้งทุกอย่างคือจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จะใส่แมสเพราะว่ามันไม่ได้จริงๆอะทุกคนมันไม่ได้ด้วยเข้าใจปะมันมีคนอยู่จริงที่เขาแพ้แมสทุกคนเยื่อของแมสทำให้หน้าเราแพ้ได้นะครับหรืออบมากๆก็ทำให้แพ้ได้มีคนแต่งหน้าน่าสงสารมากโอเคขอให้มันดีขึ้นแล้ววันนี้นะครับผมตามสัญญานะครับสายันที่สายาสาบานที่วันละโพคืออะไรวะวันนี้ได้จะมาใช้ตัวนี้นะครับผมนี่ Clean and Clear Acne Clearing ครับทุกคนซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นเจลใสนะครับผมที่สามารถทำความสะอาดใบหน้าได้จะช่วยป้องกันและลดสิวปัญหาการเกิดสิวนะครับผมเขาบอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับทุกคนกลิ่น Clean Clear เขาเป็นอย่างนี้แล้วทุกคนจะเป็นกลิ่นแบบคือไม่ใช่หอมแต่กลิ่นดีมันเป็นกลิ่นแบบไม่เชิงยาคือบางคนนะยามากโอ้โหกลิ่นยาเลยบางคนแบบหอมมากน้ำหอมไปฉีดใส่ตัวดีกว่าไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบว่ากลิ่น Clean Clear เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหต้องใช้มาตั้งแต่แบบเอาจริงนะตั้งแต่สมัยแบบมัธยมอะทุกคนในพวกอย่างเงี้ย ความรู้สึกนะครับผมหนึ่งคือฟองค่อนข้างจะน้อยทุกคนตอนแรกที่ผสมมาคือต้องบีบเยอะมากนะอย่างเงี้ยแล้วก็ผสมน้ำนะปรากฏว่าฟองแทบไม่มีเลยทุกคนก็คือมันอ่อนโยนมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นเจลนะครับผมที่แบบว่ามันเหมาะกับเป็นสิวนะเอาจริงเพราะแบบมันไม่มีการแสบไม่มีการอะไรเลยอะ ตัวนี้ล้างง่ายนะทุกคนเอาจริงเนี่ยถูปุ๊บออกแล้วและนี่นะครับผมก็คือหน้าหลังล้างทันทีนะครับทุกคนนี่ ในระหว่างที่ทุกคนไปดูนะครับว่าเจ้าตัว Clean and Clear นะครับ Acne Clearing ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างที่สามารถช่วยให้หน้าเราดีขึ้นอะไรยังไงนะครับผมถ้ารู้แล้วก็ไปดูมัคคุเทศก์น้อยจิ๋วกันเลยจ้าไปกันเลย สวัสดีครับทุกคนพบกับมัคคุเทศก์น้อยจิ๋วไม่มีสิวนะครับกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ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 แล้ววันนี้ ซึ่งวันนี้มัคคุเทศก์น้อยจิ๋วจะมาพูดถึงตัวนี้ครับนี่ Clean and Clear Acne Clearing Cleanser ส่วนผสมโอ้โหเก้าอี้น่ากลัวมากเลยครับดูดินี่ผ่าตัดเลย 1. Salicylic Acid ช่วยผลัดเซลล์ผิวลดการอุดตันได้นะครับทุกคนซึ่งอันนี้ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ที่ตื่นเต้นจริงๆเจอส่วนผสมนี้ครับ Neem Extract เอ๊ะสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าคืออะไรมันคือสารสกัดจากสะเดาครับทุกคนไม่ใช่เด๋อนะเป็นสารสกัดธรรมชาติที่ช่วยลดการอักเสบของผิวครับทุกคนมีความอ่อนโยนสูงมากๆเลยที่สำคัญต้นทุนค่อนข้างสูงเลยครับแต่นี่ขายราคาไม่ถึงร้อยนะสะเดาเนี่ยเป็นสารสกัดที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดเลยครับทุกคนในการรักษาโรคผิวหนังเพราะคุณสมบัติของเขาเนี่ยช่วย detoxifying การเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้ครับทุกคนสารสกัดนี้จะช่วยยับยั้งแบคทีเรียและพวกสิวอักเสบต่างๆเป็นอย่างดีมากๆเลยครับ Salicylic Acid มันจริงๆมันคือ BHA แหละครับทุกคนซึ่งสรรพคุณของเขาก็อย่างที่บอกเลยรักษาสิวอุดตันรอยแผลจากสิวจุดด่างดำครับหลายคนที่ใช้เนี่ยรอยแดงรอยดำดูจางลงจริงๆนะครับทุกคนได้ข่าวว่าวันนี้แตงมีข่าวดีอย่าลืมไปดูกันนะครับทุกคนวันนี้มัคคุเทศก์น้อยจิ๋วขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้หาข้อมูลอะไรก็พิมพ์เอาไว้ได้นะครับบ๊ายบาย และตอนนี้นะครับผมแตงก็ เคยเป็นป้าจาไม่ได้จามมาหงุดหงิดว่ะ จะมาอัปเดตนะครับผมหลังจากที่ใช้เจ้าตัว Clean and Clear Acne Clearing ไปนะครับผมว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือแตงรู้สึกว่าใช้ปุ๊บเนี่ยหน้าไม่แห้งตึงอันนี้รู้สึกว่ามันเป็น base ที่เจลหน้าทุกเจลควรมีนะซึ่งตัวนี้มีครับปกติแล้วเนี่ยทุกคนเคยเป็นป่ะใช้โฟมล้างหน้าแล้วแต่ใช้ปุ๊บตรงเนี้ยถ้าเราไม่ได้ทาครีมนะจะอย่างเงี้ยทั้งวันอะ เพราะตึงต้องทาเจลทาครีมอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่เป็นนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมครับแล้วก็จะอัปเดตให้ดูด้วยว่าไอ้พวกเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้ยังเฉยๆนะรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกไม่ได้แปลว่าใช้ปุ๊บแล้วรู้สึกทันทีนะครับผมไปนอนแล้วทุกคน
The next day.
ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะบอกว่ามีข่าวดีด้วยทุกคน ทุกคนต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมทุกคนครับจะบอกว่าจะมาให้ดูหน้ากันว่าหน้าเนี่ยใช้เป็นยังไงบ้างนะครับ Clean and Clear Acne Clearing Cleanser นะครับผมจะบอกว่าใช้ไปจริงๆอ่ะเอาความรู้สึกแรกจริงๆนะหลังจากล้างเสร็จอย่างที่บอกคือหน้ารู้สึกสบายผิวเว้ยทุกคนสบายคือสบายจริงๆนะไม่ใช่ว่าน้ำเปล่าก็สบายอยู่แล้วสิไม่มันรู้สึกสบายผิวจริงว่ามันดู clean มันดูสะอาดไม่สองคือไม่แห้งตึงเว้ยทุกคนและที่สำคัญเนี่ยจะบอกว่าใครที่แบบแพ้แมสแล้วแบบว่าใส่แมสนานๆอบๆอับๆอะไรเงี้ยอยากให้ลองดูเหมือนกันนะทุกคนนะไอ้ทุกคนดูตั้งดินี่คือเมื่อวานนะเห็นปะคืออย่างพวกรอยสิวต่างๆมันไม่ได้แบบโอ้โหหายไปเลยปิดทิ้งวันเดียวนะครับแต่ว่าพวกที่มันอักเสบช้ำๆเนี่ยทุกคนมันก็ดูจางลงอ่ะเข้าใจปะมันไม่ได้จางลงเขาเรียกว่าอะไรคือการอักเสบของผิวว่าจะบอกก่อนว่าถ้าเกิดโดนความร้อนมาหรือว่าโดนการอักเสบของผิวมามันจะมีความแบบปูดๆแดงๆใช่ปะแสบๆแดงๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราหาที่แบบสาดลงไปได้ผิวมันเย็นลงอ่ะมันก็จะแบบอย่างเงี้ยคลีนอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะลดการอุดตันช่วยเซลล์ผิว แล้วบอกว่าสิวอะจะยุบลงแบบเห็นได้ชัดนะครับทุกคนอย่างเงี้ยของแตงเงี้ยปูดๆบวมๆอะคือมันหายไปเลยทุกคนปะและข่าวดีในวันนี้นะครับทุกคน Clean and Clear เขาแจกตัวนี้นะครับผมในขนาด 40 กรัมนะครับผม 50 รางวัลครับทุกคนเยอะมากเลยนะ50 รางวัล แต่เขามีกติกาของเขาคือแลกกันได้ไหมล่ะนี่ถามว่าอะไรแลกอะไรจะให้ทำอะไร นี่ไม่ยอมเสียตัวหรอกนะอย่าทำอย่างนี้ไม่ชอบเลยเปล่าไม่ใช่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับเข้าร่วมกิจกรรมนะครับโชว์สิวแลกโฟมเพียงแค่ถ่ายรูปนะครับใบหน้าของเราเนี่ยคนที่มีสิวเพราะอยากให้คนเป็นสิวจริงๆอะเนาะและนะโพสในคอมเมนต์นะครับผมในเพจ Facebook ของแตนนะจะขึ้นแฟนเพจ Facebook ไว้ให้นะครับผมไปคอมเมนต์กันเยอะนะทุกคนนะเมนว่าเหตุผลอะไรที่อยากใช้เจ้าตัวนี้เป็นสิวเอยสิวตันเยอะสิวผดสิวอะไรเงี้ยไปเมนเลยทุกคนแล้วก็เอารูปสิวตัวเองแปะลงไปด้วยนะครับพร้อมติดแฮชแท็กของแบรนด์นะครับแฮชแท็กนี้เลยเดี๋ยวจะขึ้นมาให้แฮชแท็กอะไรเนาะลุ้นรับไปเลยนะครับผมตัวนี้ Clean and Clear Acne Clearing Gel นะครับทุกคน 50 รางวัลเยอะมากเลยนะ อย่าเพิ่งออกจากคลิปไปไหนนะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปเม้นต์นะครับผมในเพจนะทุกคนนะและที่สำคัญนะครับผมขอขอบคุณนะครับผมทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ช่อง Superthankky มาถึงวันนี้นะครับผม 200,000 Subscribe แล้วก็หวังว่ามันจะเป็น 300,000 400,000 500,000 จนถึง 1 ล้านเลยนะครับผมสาธุขอให้ถึงเถอะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมานะครับผมทุกๆคนจริงๆที่แบบที่คอยแบบคอมเมนต์ที่คอย support มาตลอดจริงๆนะครับผมยังไงก็สนับสนุนไปต่อไปนานๆนะครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สัญญานะทุกคนว่าจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆมากขึ้นเนี่ยซื้อกล้องมาซื้อ GoPro ทุกอย่างมาเพื่อจะทำคลิปใหม่ๆมากขึ้นนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับทุกคนถ้าชอบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนมาได้กิจกรรมกันเยอะๆนะบ๊ายบาย